จะมีเวลา
สวย
สวยมาก
เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อตอนนี้อยู่ชาโต้ค่ะ
ชาโต้เขาทำอะไรปลาแดกบอง
โอ้ยไม่ใช่ค่ะดูแต่ดั้งสิคะเนี่ย
วันนี้มาดูอะไรครับ
ไม่รู้จะมาดูอะไรค่ะเดิน
ชาโต้วิธีทำ
ตามเขามาค่ะ
เหรอ
ทรายยังสวย รายล้อมทะเลด้วยรักคงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน
โรแมนติกแต่เนาะ
ตราบนานเท่านั้นมีรักในใจภาษา
มวนอยู่บ่ยาย
จ้าอย่าทายยายนะยายเฒ่า
ยายเฒ่า คือเหงาแต่เนาะ ดา สนุกไหม
เพลงคนประกอบเพลงนะคะ
คนนี้ก็หลับอย่างเดิม มาก็มีแต่นอน ป้านางนี่ก็สนุกสุดยอด สนุกไหมป้านางมางวดนี้
สนุกค่ะ
สนุก โอ้โห พูดจริง ที่เดิมนั่งที่เดิม
ทรายที่โอบทะเลไว้
สองคู่นี้ก็เหมือนเดิม ไปไหนก็เหมือนเดิม
เหมือนดังที่เป็น จองหน้าจอวันเหรอ อยู่เคียงข้างเธอ รายล้อมทะเลด้วยรัก
อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น
โอ้โหท่านหลอด
สายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก
ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
พอร้องสดๆไม่มีไมค์เนาะ
มีเพียง
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตราบนานเท่านั้น
มีรักในใจภาษา ดังทรายอยู่ ทะเล จะมีเพียงฉัน
สนุกไหมครับ
มีรักในใจภาษา ดังทราย
โอ้โหเสียงร้องเพราะๆอยู่นี่เอง
ทะเล
น้ำแน่ รถเราไม่เงียบเหงานะครับ
รถเราไม่เงียบเหงา
ขอเพลงต่อมาเรื่อยๆนะครับ
สนุกไหมครับ
ทายแต่หมูนะครับผมทายให้แน่เนี่ยเอา
อุ้ยขอบคุณครับ โอ้ยข้างหลังแพนเค้กที่อยู่ข้างหลัง
แรกไม่แรกก็ไม่ยอม
อือหือ
ไปได้ดีมีค่า
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
นกไฟแล้วเฉียวคนว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนเมื่อรู้ใจคน พอดังก็ลืมล้าง
โอ้โหเข้ากันดีจังเลยเนาะสนุกไหมคะ
น้ำไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลย สนุกไหมคะ
ปรับอารมณ์ไม่ทันนะคะ
มากค่ะประทับใจมากๆเลย
เหรอใครไม่มาจะเสียดายเนาะ
ใช่ ฝากบอกทุกคนด้วยนะคะ
ขอเพลงโบหน่อยค่ะ โบอะไรคะ เจ้าหญิงในนิยายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมคะ โอ้โหนักร้อง เต็มที่เลย
คอยรวยไผลองได้สไตล์นี่ผมสิงึดเลย
ไปตัวเล็ก
อ๋อ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไม่ไม่ไม่เห็นร้องเลย
อ๋อ มีตัวแทนแล้วค่ะ
เออ อ๋อหนุ่มๆอยู่ทางนี้เอง
สวัสดีครับ
ปุ้ย สุดยอดมากเลย
มามามาเข้ามาตอนนี้
โอ้จัดโต๊ะน่าอร่อยจังเลย มีอาหารอะไรวันนี้น่าอร่อยจังเลย
วันนี้นะคะมี มีอะไรอ่ะ
อ่ะ
มีหม้อไฟ
มีอะไรบ้าง โอ้โห เป็นไงเขาเลี้ยงดีไหมอบจ
อบจเลี้ยงดีมากค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยใช่ไหม
สุดยอดค่ะ
เอาลองพูดสักนิดหนึ่งมามางานศึกษาดูงานงวดนี้อบรมงวดนี้เป็นยังไงความรู้สึกของหนิง
มามาอบรมงวดนี้สนุกมาก ไปอบรมที่ไหนไม่ไม่สนุกเท่างวดนี้สุดยอดเยี่ยม
อืม โอ้โหคุณครูมารุดบริการ
ฝ่ายสนามกอล์ฟนะครับ ฝ่ายสนาม ฝ่ายที่สามก็คือฝ่ายส่งกำลังอบรม ฝ่ายการส่งกำลังอบรมก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อ อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆใช้ในการ
อาจารย์สุริยันครับ
ฝ่ายสนาม
บรรยายพะเยากับหัวหน้าแคดดี้รู้สึกว่าตั้งใจฟัง
ฝ่ายที่สี่ก็จะเป็นฝ่ายปฏิบัติการแคดดี้เรามีประมาณร้อยยี่สิบคน ฝ่ายปฏิบัติการก็มีหน้าที่ในการชี้แจง แนะนำมารยาทของแคดดี้ของเรา
สาธิตน้ำเลย